สายลุยพี่น้อง นะครับ ขี้ตอกขี้ตมบ่ต้องห่วงครับ หน้าฝน สวัสดีครับ ช่องโทน Tonyang Channel ครับ มาแล้วเบิ่งรถไถปั่นนาครับพี่น้อง นกกะหลายหลายครับ พาย่างมาเบิ่งเลยครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใดครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ แต่ละคนเนาะ ช่วงนี้ฟ้าวเร่งแล้วครับนี่ ฝนตกลงมาแล้ว ดุดันดีๆ ครับพี่น้อง ครับ ข้าวหว่านแล้วเด้อครับนี่ หว่านแล้ว เหลือแต่ปั่นครับทีนี้ เขาเจ้าหว่าน หว่านไว้ก่อนนะครับ จั่งปั่นครับ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง บางคนก็ปั่นก่อนจั่งหว่านครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ไปได้บ่ครับเนี่ย เหยียบไปโลด อ๋อ เที่ยวพี่น้อง นกก็หลายหลายครับ ก็กำลังพากันปั่นนะครับผม <laughs> สายจวดแล้วแม่นะ สองคันครับ ซอยกัน ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง อากาศดีครับ มื้อนี้ครับ ฝนกำลังตกแน่บ่ตกแน่ครับ L4508 ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ทางนี้ก็นกหลายหลาย บ่นกกินข้าวครับ ทางไกลครับ ยายมีนกกินข้าวอยู่ครับ นกมากินข้าวนกพิราบครับพี่น้อง เต็มนะครับ นกพิราบ ดุดันนี่ดีครับ ปั่นนาครับ ปั่นแล้วก็หว่านครับ หว่านแล้วก็รอแต่เกิด มันเกิดบ่เกิดบ่ จักสิจั่งใดล่ะครับเนี่ย นี่ก็เป็นหนองนะครับเนี่ย เป็นหนองครับ บรรยากาศข้างไฮ่ข้างหนองครับพี่น้อง มาแล้วครับ เสียงนี่บ่ธรรมดาครับ จวดครับพี่น้อง ใกล้แล้วแล้วครับ มันกำลังเปลี่ยนไปอีกหม่องหนึ่งครับ เออ ของแท้พี่น้อง โหดคัก มันตามก้นมากครับ แต่แล้วพี่น้อง หาไม่อยู่ครับพี่น้อง ลอดมาทางเก่าไปแล้วครับ เมื่อนี้พาลุย ลอดอย่างเดียวพี่น้อง ไปเลยครับ ไปเลย แต่ไปเลยปานโจ้ครับพี่น้อง โจ้ แล้วเบิ่งการปั่นนาครับ เป็นจั่งใดครับ ปั่นตมปั่นผงเนาะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิหว่านก่อนหว่านทีหลังครับ บ่ธรรมดาครับ ค่อยๆ ไปครับ ใจเย็นๆ ครับเนี่ย ใกล้แล้วบ่ครับ เหลือไฮ่สุดท้ายบ่ครับ ทำไมปั่นหม่องดำนาครับเนี่ย ถ้าแก่ก็จั่งอันอ่อนได้แหล่อยู่ครับ ครับ พอกำลังมาครับ เย็นๆ ครับ มันนาท่งน้อยนะครับ ไฮ่น้อย บ่ไฮ่ใหญ่ครับ รถไปสองคันพี่น้อง มันสิเที่ยงแล้วครับ ใกล้สิกินข้าวแล้วครับเนี่ย ครับผม ใกล้เที่ยงแล้วครับพี่น้อง ไปมาเลย ชั่วพี่น้อง ปุ๊บ อาจจะเสียงดังแน่ครับ เสียงรถไถพี่น้อง ปั่นนาละเอียดดีอยู่ครับ คุณพ่อหว่านข้าวพี่น้อง ไถแล้วก็หว่านครับ ปั่นแล้วก็หว่านเนาะ ซ้ำอีกเทื่อครับ เทื่อนกมา
กัน
กัน
ไว้เพื่อ
กัน
ครับ หว่านไว้มันปั่นปกมันปั่นเลิก
ครับผม กันตาย กันเลิก กันนก
ซุ่มอยู่ตื้น เพราะมันได้เกิดทันแน่หน่อย
นะครับผม คันฝนบ่ตกลงมาอีกไคอยู่เนาะครับพ่อ
แม่นอยู่ครับ
บรรยากาศหว่านข้าวพี่น้อง หว่านไว้เด้อครับ กันนก หว่านหนาๆ ไว้จักหน่อยหนึ่งครับ หว่านอีกรอบที่สองจักหน่อยหนึ่งครับ ย้านมันตายครับ จั่งสิบ่ได้มาหว่านใหม่อีกครับ คันนี้มาซ้ำก็ยากเนาะครับพี่น้อง ครับผม พู้นนะครับ บรรยากาศพี่น้อง อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนตกรินๆ หว่านกันไว้นี่แหละครับ ย้านนก ย้านมันบ่เกิดเนาะครับ นกก็หลายๆ ครับ หว่านพอกันไว้ครับพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดครับแต่ละหม่อง ย้านมันเป็นนกมากินเบิดแล้วครับนี่ บรรยากาศทุ่งนาครับ ข้างล่างครับ โอ้ ไกลๆ ครับ พ่อก็มาเซาอยู่ครับ นะครับ ตัวอันตรายพี่น้อง ดำกระพึกอยู่นะครับ พู้นนะ มีแต่นกเด้อครับนี่ หลายคักหลายแน่ครับ มาหากินข้าว กินข้าวไปเรื่อยๆ เบิดแล้วครับแถวนี้ จักสิเกิดหรือบ่เกิด หว่านกันไว้ครับ นี่ล่ะ หว่านกันไว้อีกรอบหนึ่งครับ ว่านกเขาชวา นกเขาอันแน่ นกพิราบแน่ครับ นะครับผม คุณพ่อก็หว่านไปครับ หว่านกันไว้ครับนี่ หว่านเพลินๆ ไปครับ เผื่อไว้นะ จักมันสิเกิดหรือบ่เกิดครับ ไปแล้วครับผม จักหน่อยก็ลงมาหากินข้าวครับ นกก็ได้ นะครับ คุณพ่อก็หว่านไปแล้ว ไปบ่ได้ครับพี่น้อง ไปได้ส่ำนี้แหละครับนี่ บรรยากาศทุ่งนาครับ โอ้ย ไกลๆ ครับ อันนี้ก็เซาที่เฮ็ดครับพี่น้อง เซาที่เฮ็ดข้าว เพิ่นอยากให้มาเซา คันบ่มาเซาก็มันก็ คันบ่เฮ็ดมันก็รกเนาะครับ หญ้าก็ขึ้น ก็เลยคนเซาครับ พ่อก็มาขอเซา บ่ฮู้ว่าไร่เท่าใดเนาะครับ สิบ่ใครคนนั้นเอาเงินไปทางอื่นบ่ครับ ได้ข้าวมาแล้วก็มาขายเนาะครับ ขาย คันอาจสิได้อยู่ดอกครับ ได้อยู่ได้กินครับ เอาเงินมาลงทุนซื้อข้าว หรือว่าเฮ็ดนา จักสิได้ปีเท่าใดครับ สิบ่ได้หลายอยู่บ่ครับ อยู่นี่ 30 ไร่ สิบ่ได้หลายอยู่บ่ครับ หว่านไปพู้นล่ะครับพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดครับ แต่ละหม่องแต่ละพื้นที่เริ่มหว่านกันแล้วล่ะ ขึ้นยาวแหน่ ลางอันก็ขึ้นเพียงหัวเข่าแล้วครับ บางหม่องก็เพิ่งหว่านครับ บางหม่องก็ยังบ่ได้หว่านอยู่ ยังบ่มีน้ำครับพี่น้อง ลางหม่องก็ดำเอาครับ บางหม่องก็ดำเอา บางหม่องก็หว่านเอาครับ แล้วแต่มักไผมักมันครับ พื้นที่นี่พี่น้อง นี่ คลิปนี้พามาเบิ่งอีพ่อหว่านข้าวครับ Tonyang Channel จะพาลุยไปอิหยังแหน่ครับ มื้อนี้ พาเบิ่งอิหยังแหน่ครับ อาชีพแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับ ฮอดเวลามาก็เฮ็ดครับ ลางคนฮอดเวลามาก็เฮ็ดอันอื่นครับ อาชีพไผอาชีพมันครับ การงานไผการงานมัน ที่หว่านข้าวพี่น้อง นี่หว่านเผื่อไว้ครับ หว่านเผื่อไว้ เผื่อมันตาย เผื่อนกกินเนาะครับนี่ ครับผม นี่ครับผม นี่ก็หว่านแล้วแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Tonyang Channel ด้วยครับ จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม